สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มาพบพ้อกับน้องตูนเช่นเคยจ้า พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาวเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบปากพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับสินค้าไทย สินค้าลาว สินค้าไทยที่สาวลาวประทับใจเนาะจ้าเนาะ สินค้าไทยที่คนลาวเฮาประทับใจเนาะจ้า ว่ามีสินค้าหยังแน่เนาะจ้าเนาะ แล้วที่ประทับใจสาวลาวหรือว่าถืกใจแฮงเนาะจ้า สาวลาวน้องตูนนี่เนาะจ้าเนาะ มักแฮงที่สุดเนาะจ้าเนาะ ไปฟังกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะไปฟังฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนในเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้า บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจน้องตูนในเด้อจ้าเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ แล้วก็กดแชร์เลยจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้า จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะ ถ้าผู้ใดกดกระดิ่งแจ้งเตือนปึ๊บเนี่ยจ้าพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นน้องตูนลงคลิปปึ๊บจะเด้งขึ้นทันทีเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณจ้าเลยพี่น้องเด้อ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ สินค้าไทยเนาะจ้าเนาะ ที่สาวลาวมักใช้เนาะจ้าเนาะ อันดับแรกเลย เอาของใช้ก่อนเนาะ ของใช้แบบว่า ยังบ่ทันเอาของแบบว่าของกิน ของใช้ก็คือ หนึ่ง น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันก็สิมีหลายหลายเกรดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแบบถูกแบบแพง แต่ว่าสาวลาวมักใช้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีคนไทยนำกันเนาะจ้ะเนาะ ที่น้องตูนเฮ็ดงานเนาะจ้ะ น้องตูนเป็นคนที่ว่าบ่มักใช้น้ำหอมพี่น้องจ้ะ บ่ใช้เลย น้องตูนบ่มักใช้น้ำหอม ถามแฟนโลดพี่น้องจ้ะ อยู่นำกันมาจะจักปีหยังกะอย่าง เป็นคนที่บ่มักน้ำหอม แล้วก็เป็นคนที่เหม็นน้ำหอมเนาะ คนอื่นจะหอมขนาดไหนกะ สำหรับน้องตูนบ่หอม เพราะน้องตูนบ่มักเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนเนี่ยบ่ใส่น้ำหอมแล้วเป็นหยังทุกคนว่าน้องตูนใส่น้ำหอม เพราะว่าน้องตูนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลาวนี่เนาะ น้องตูนมาอยู่เมืองไทยนี่สิ 20 ปีแล้วพี่น้องจ้า บ่เคยเปลี่ยนยี่ห้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่ยี่ห้อเดียว มีขายทุกที่ มีขายทุกหม่อง มีขายทุกร้านค้าเด้อจ้าเด้อ ลาวนี่จ้าพี่น้องจ้า ซองสีฟ้า <coughs> แล้วลาวนี่สีแดง ลาวนี่สีชมพู สีหยัง น้องตูนใส่บ่ ก็มีนะ มีใส่พี่น้องจ้า แต่กะบ่ถืกใจเนาะ บ่ถืกกลิ่น กินบ่ค่อย กินบ่ถืกใจอะ กินน้ำยาปรับผ้านุ่มอะจ้า บ่ถืกใจน้องตูนเนาะ กลิ่นที่น้องตูนมักก็คือว่าลาวนี่สีฟ้า เสื้อผ้านี่บ่ต้องใส่น้ำหอมพี่น้องจ้า ซักผ้าละเซ่นี่หอมย่างกายคนอื่นคนอื่นนั่งใกล้ก็หอมเชื่อบ่น้องตูนนั่งเฮ็ดงานกับหมู่น่ะพี่น้องจ้า เขาก็คือสิคาใจมาหลายเทื่อแล้วว่าน้องตูนใส่น้ำหอมหยังคือหอมแท้ ย่างกายก็หอมนั่งใกล้ก็หอม เอื้อยได้เฮ็ดงานอยู่นำกัน เอื้อยเอ่ยปากขึ้นมาเลยว่าใส่น้ำหอมหยังคือมาหอมแท้ก็เลยว่าเอื้อยน้องบ่ได้ใส่น้ำหอมเลยจ้าน้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเขาก็เลยว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อหยังคือสิมาหอมปานนี้ พอบางคนอาจจะเคยเห็นเนาะ ทุกคนเคยเห็นยี่ห้อเนาะจ้ะแต่ว่าอาจจะบ่เคยใส่เนาะถ้าผู้ใดบ่เคยใส่ลองเบิ่งเรานี่สีฟ้ากับพวกคอนฟอร์ตเนี่ยมันสิเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเกรด A เลยน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบว่าโอ๊ย หอมถึกใจนะพี่น้องจ้ะถึกใจคุณภาพแบบสุดยอดน้องตูนบอกเลยว่าสุดยอดเลย คุณภาพเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้องตูนเนาะจ้ะ กลิ่นหอมเสื้อผ้านุ่มเนาะจ้ะเนาะ <coughs> แนวอันที่สองมาเรื่องซักผ้าเนาะจ้ะเนาะว่าน้องตูนใส่น้ำยาหรือใส่แฟบ น้องตูนซักผ้าน้องตูนใส่แต่แฟบแฟบเป็นน้องตูนใส่ทั่วไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าน้องตูนคิดว่ามันบ่ได้สะอาดสะอาดกับแฟบแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่ซักแล้วสะอาดกับแฟบเนาะจ้ะเนาะส่วนหลายที่น้องตูนใส่แฟบเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นของ Oppo Oppo ค่ะพี่น้องจ้ะเป็นของ Oppo เป็นของโอโม่อีหยังจังซี่นะพี่น้องจ้าอาจจะเป็นของเจลอีหยังแบบนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ใส่ไปเรื่อยๆแต่ว่าแบบน้ำตวงฝาซักเครื่องนี่น้องตูนยังบ่เคยเนาะจ้ะเนาะ เคยสมัยตอนเป็นสาวแต่กะเทื่อเดียวซื้อมาหลังจากนั้นก็บ่ใส่อีกเลยน้องตูนคิดว่ามันเปลืองเนาะเปลืองแล้วก็แพงกว่าแฟบ น้องตูนใส่แฟบโอโมทุกซุมื้อนี่พี่น้องจ้า2,700 กรัม ราคาอยู่ที่99 บาทตามโลตัสเด้อพี่น้องเด้อหาซื้อแถวโลตัสจ้ะ ก็ใส่ได้หล่นเนาะเป็นเดือนเดือนปลายเกือบ2 เดือนบางเทื่อก็เดือนครึ่งครึ่งพุ่นน่ะพี่น้องจ้าที่น้องตูนใส่เนาะ ถ้าว่าเป็นพวกสบู่เนาะสบู่นี่กะ ทุกคนกะ สิรู้เนาะจ้ะเนาะน้องตูนนี่เป็นคนที่บ่สู้สบู่เหลว น้องตูนจะใส่สบู่ก้อนสบู่ก้อนที่ว่าสบู่ทั่วไปลักกันแก้วแบบนี้น้องตูนบ่ค่อยใส่เนาะน้องตูนสิใส่สบู่แบบว่า ขายตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามกระแสเนาะที่เขาขายออนไลน์เนาะจ้ะเนาะอาจจะใส่ทั่วไปเนาะจ้ะหลักๆเลยถ้าคือของน้องตูนเนาะจ้ะเนาะที่น้องตูนมักที่สุดถือใจแห้งกับน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วของกินของใส่เนาะจ้ะเนาะก็คือว่าหนึ่งผงชูรสเนาะจ้ะเนาะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็สิมีมิกกี้เนาะที่เฮากินกับต้มไข่นะพี่น้องจ๋าต้มไข่แล้วน้องตูนมักกินซื้ออากระปุกน้อยๆนะจ๊ะเขาเรียกว่ามิกกี้นะมิกกี้นะ เวลาเขาต้มไข่แบบยางมะตูมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาใส่นะพี่น้องจ๋ามันก็แซ่บพี่จ๋าน้องตูนนี่ถึกใจแห้งเนาะกินกับข้าวก็แซ่บหอม แห้งเฮาหุงข้าวใหม่ๆแล้วจ้ะต้มไข่แล้วก็หยอด มิกกี้นะพี่น้องจ๋าใส่เนาะ น้องตูนสิบอกเลยว่าป้อนเขาลูกลูกก็กินดี อีดีลองโลดพี่น้องจ๋ากินสิหอม บางคนสิมักหยอดซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวเนี่ยแซ่บสำหรับใส่ผัดใส่หยังแต่ว่ามาคลุกใส่กับข้าวแล้วก็แบบว่า ต้มไข่เอ้ยยังเสียก็เอาซีอิ๊วขาวใส่น้ำอยากให้หอมบ่หอม ทามิกกี้หอม ทุกคนลองเบิ่งเลยจ้ะเด้อ สำหรับสาวลาวที่ประทับใจในสินค้าไทย ประทับใจทุกอย่างนะพี่น้องจ้านับตั้งแต่เสื้อผงเสื้อผ้าของกินของใส่เนาะจ้ะเนาะอีหยังก็แล้วแต่เนาะก็คือว่าประทับใจแห้งดีเยี่ยมเลยเนาะจ้ะเนาะน้องตูนให้2 นิ้วเลยเยี่ยม ใส่สินค้าไทยบ่ผิดหวังพี่น้องจ้า แต่น้องตูนเคยใส่สินค้า ที่ไปขายอยู่บ้านน้องตูนเนาะน่าสิเป็นของคนจีนนี่แหละนำเขาเคยผิดหวังเทื่อหนึ่งพี่น้องจ๋าก็คือว่า เป็นครีมทาหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าก็เคยผิดหวังอันนี้คือ มันเป็นบอกว่าเป็นของประเทศ จีนประเทศเวียดนามอหย่างนี้สิล่ะพี่น้องจ๋าเขามาเนาะ และกาใส่สินค้าเนาะจ้ะเนาะพวกเวียดนามมันก็สิมีแบบดี แล้วก็แบบบางแบบหนาคือถ้วยคือบวงคือหยังอันนี้ใส่ทนประเทศไทยเฮาก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีแบบดีแบบบ่ดีแบบหนาแบบบางก็มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าน้องตูนว่าที่ดีเยี่ยมมีดีสินค้าเนาะก็คือเมืองไทยเฮานี่ สำหรับน้องตูนเนาะจ้ะเนาะให้2 นิ้วแล้วก็บอกว่า100%เลยสินค้านี่จ้ะ เยี่ยม <coughs> นี่เยี่ยม100%แล้ว ที่น้องตูน เรื่องโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์ถ้านำไปจากฝั่งไทยบ่ฮู้เด้อันนี้หันมันมีหลายเสียงนะพี่น้องจ๋า หลายเสียงที่แบบว่าคนในหมู่บ้านน้องตูน สิเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นหยังกะยาง มักถามมาน้องตูนสิกลับบ้านมื้อไหรสิมามื้อไหรบอกแม่จะฝากซื้อโทรศัพท์ บ่เอาแพงดอกเอาราคาถูกๆเอา J2 เอา J5 ที่มันตกรุ่นไปแล้วนะพี่น้องจ๋าจะไปหาซื้อบ่มีขายนะคิดเบิ่งเท่านี้ ที่ตกรุ่นไปหล่นเนี่ยเนาะ เป็นหยังเขาถึงอยากได้ของไทย เขาบอกว่า อยู่เมืองลาวเฮากะเจคือกัน แต่เวลาเอามาใส่บ่ค่อยทนหนึ่งแบตกระบวมสองแต่แป๊บเดียวเป็น เขาบอกว่าบ่ใส่บ่ทน แต่ว่าเป็นของจีนแดงจากประเทศไทยแท้ๆพี่น้อง นำไปใส่อยู่ลาวป๊าดถึกใจคนลาวคักน้องตูนบอกเลยว่า อันนี้หันเฉพาะเสียงคนที่ใส่โทรศัพท์เนาะว่าดี ผู้นั้นก็ของทางเขาหันดีฟังลาวเนาะหรือว่า ผู้นี้ก็เอ้าดีดีทางเขาก็ดี ใส่หันก็ดีใส่นี่ก็ดีบ่ฮู้เลยจ้ะหรือว่าคนไทยเฮานี่บ่เคยไปลาวหรือว่าอาจเคยไป แต่เขาบ่ได้ใส่สินค้าลาวแบบประจำเนาะเพราะว่าส่วนที่เขาใส่กับส่วนหลายก็คือเป็นพวกกาแฟเนาะจ้ะที่มันผลิตออกมาจากเมืองลาวเฮาส่งเข้าประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะส่วนหลายก็สิเป็นแบบนั้นเนาะก็เลยบ่รู้ว่าสินค้าฝั่งลาวบางอย่างแล้วบางอย่างมันใส่แตกต่างดีกันแบบไหนเนาะแต่ถ้าไทยเฮานี่ก็คือว่า เกือบทุกประเทศลาวหรือว่า ในหมู่บ้านของประเทศลาวบ่มีว่าไผบ่ใส่ สินค้าประเทศไทยเนาะทุกคนใส่สินค้าประเทศไทยเบิดรวมถึงน้องตูนน้องตูนนี่ประทับใจแฮงก็คือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม มาอันดับหนึ่งเลยในตัวน้องตูนเนาะจ้ะเนาะของเรานี่เนาะจ้ะเนาะน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยอันดับหนึ่งเลยที่น้องตูนมักเนาะจ้ะ รองลงมาก็คือว่าอันนี้ของใส่ที่ประจำกายน้องตูนเนาะที่น้องตูนใส่บ่เคยขาดเนาะจ้ะแล้วอย่างอื่นเนี่ยอย่างอื่นน้องตูนก็ประทับใจประทับใจทุกอย่าง แต่ว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในใจน้องตูนเนาะ ก็คือเรานี่คือน้องตูนบอกไปเนาะเรานี่สีฟ้าเลยจ้ะคลิปนี้น้องตูนขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเหตุผลที่สาวลาว มักใช้สินค้าฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามากดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจน้องตูนด้วยจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้ะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ด้วยจ้ะเด้อที่เป็นกำลังใจน้องตูนด้วยจ้ะกดไลค์กดแชร์น้องตูนด้วยจ้ะ จบท้ายคลิปนี้เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเบิ่งดูแลสุขภาพเบิ่งแยงตัวเองเนาะจ้ะเนาะขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะจ้ะเนาะไปใส่มาใส่กับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อให้ถือเลขถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยจ้า